สวัสดีครับ ผมก๊อตสังหาครับ วันนี้นะครับผมพาพี่ๆนะครับมาอยู่กันที่โครงการ ThePalazzo พระรามสาม สุขสวัสดิ์นะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านแปลงมุมนะครับผม เนื้อที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยสิบเอ็ด ตารางเมตร มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ กับ สอง ที่จอดรถนะครับ location บ้านนะครับ อยู่แถวถนนสุขสวัสดิ์นะครับ แขวงบางมด เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ พื้นที่ลานจอดรถจอดได้ประมาณ สอง คันนะครับ แล้วก็สภาพยังค่อนข้างดีอยู่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนข้างบ้านกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเข้าจากทางโรงรถนะครับ แล้วก็จะมีทางเข้าอีกทางนะครับ จากทางด้านสวนหน้าบ้านนะครับแปลงนี้นะครับ ราคาตลาดนะครับ ขายกันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านนะครับ วันนี้นะครับ เราลดพิเศษนะครับ เหลือเพียง สิบเก้าจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจนะครับ สามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะครับ มีทั้งเบอร์โทรติดต่อและ ไอ ดี ไลน์ ของผมนะครับ เข้ามาชมกันก่อนนะครับ ก็สามารถต่อรองกันได้นะครับพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เนื่องจากตัวบ้านเนี่ยเนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ ตารางวาเลยครับ แล้วยังเป็นแปลงมุมอีก ทำให้ดูค่อนค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะครับ เข้ามานะครับ ตัวบ้านเนี่ย บิวอิน ไว้ทั้งหลังแล้วนะครับผม ฝั่งซ้ายมือนี่เดินเข้ามาก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับ เหมาะทำเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุนะครับ ก็จะมีช่องแสงที่ลิงก์กับทางโรงจอดรถนะครับ จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับ ห้องน้ำห้องนี้นะครับ สามารถเข้าจากประตูได้สองทางนะครับ ทั้งจากทางห้องนอนหรือทางห้องโถงชั้นล่างนะครับตรงกลางก็จะเป็น double volume นะครับ ก็จะเป็นฝ้าสูงนะครับ แล้วก็มีเป็นโคมไฟโคมระย้าไว้นะครับ อย่างที่บอกครับตัวบ้าน built-in ไว้แล้วทั้งหลังค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ Living กันนะครับ Living ก็จะมีทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับผม Built-in ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ พื้นที่ข้างบ้านครับ ลมพัดลมลมพัดค่อนข้างเย็นเลยนะครับผม น่าอยู่ครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็น เคาน์เตอร์นะครับ ทำไว้นะครับ มีพวกซิงค์ล้างจานนะครับ สามารถเตรียมอาหารได้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ตัวบ้านมีห้องครัวแยกอีกห้องหนึ่งนะครับ วัสดุคุณภาพยังค่อนข้างดีอยู่เลยนะครับผม นี่เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ก็มีการกั้นกระจก shower box ไว้แล้วนะครับ อย่างที่บอกครับเข้าได้สองทางนะครับผม อันนี้เป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็จะมีพวก ฮูดดูดควันนะครับ แล้วก็เป็นเตาไว้ให้แล้วนะครับผม มีซิงค์ล้างจานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังบ้านกันนะครับ ด้านหลังบ้านก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็มีห้องอเนกประสงค์นะครับ จะทำเป็นห้องของแม่บ้านหรือว่าเป็น ห้องซักผ้า รีดผ้าก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ห้องอเนกประสงค์ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำภายนอกบ้านกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำให้ห้องนึงนะครับ ไว้สำหรับแม่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันต่อเลยนะครับผม ย้ำอีกทีนะครับ โครงการนี้นะครับ ชื่อโครงการ The Palazzo นะครับ พระรามสาม สุขสวัสดิ์นะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านแปลงมุมนะครับ เนื้อที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยสิบเอ็ด ตารางเมตร มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ จอดรถได้ประมาณ สอง คันนะครับ ท่านใดสนใจสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะครับ มีทั้งเบอร์โทรติดต่อและ ไอ ดี ไลน์ ของก๊อตนะครับ สามารถนัดชมบ้านได้ทุกวันเลยนะครับผม แปลงนี้ราคาตลาดนะครับ ตั้งอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านนะครับ แต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลดอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับ เข้ามาดูก่อนถ้าสนใจสามารถต่อรองได้อยู่นะครับ ตรงส่วน living ตรงกลางห้องของชั้นบนนะครับ ก็จะเป็นน่าจะทำเป็นหิ้งพระเก่านะครับ บิวไว้ค่อนข้างสวยเลย ตรงนี้ก็จะมองเชื่อมลงไปนะครับ เห็นชั้นล่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนชั้นบนห้องแรกกันนะครับ ห้องนอนชั้นบนทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะครับ ค่อนข้างน่าอยู่แล้วก็ built-in ไว้ครบครันเลยครับเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองส่วนหลังบ้านนะครับ ก็จะได้ช่องแสงด้านข้างบ้านนะครับ อันนี้เหมาะทำเป็นห้องลูกๆนะครับ หลานๆนะครับ หรือห้องวัยรุ่นนะครับ เพราะว่าขนาดกำลังดีนะครับ ก็จะกั้น shower box ไว้แล้วนะครับ เป็นแยกโซนเปียกโซนแห้งเดี๋ยวเราไปดูห้อง Master Bedroom กันนะครับ ห้อง Master Bedroom ก็จะเป็นห้องใหญ่สุดของบ้านนะครับ ก็จะมีเป็นชานระเบียงออกไปนั่งนั่งเล่นด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราดูในตัวบ้านกันก่อนนะครับ ก็จะ built-in ไว้หมดแล้วนะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำ master ก็จะมีเป็นอ่างนอนแช่นะครับ โอ้ สวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปดูระเบียงกันบ้างนะครับ ก็เหมาะจะทำเป็นมุมพักผ่อนส่วนตัวนะครับ สำหรับเจ้าของบ้านนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผม ยังไงนะครับ วันนี้ผมก็สั่งหาขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ